คืนสาป
ร้านซ่อมรถจักรยาน ต้นไม้ใบหญ้า ที่เขียวขจี บนผืนแผ่นดินของประเทศเรา ยังมีการปลูกข้าว การทำนา อยู่เสมอ ผมชื่อชีพ ผมอาศัยอยู่กับครอบครัว ที่บ้าน มีอาชีพทำนา ตัวผมเอง เป็นช่างซ่อมรถจักรยาน พ่อกับแม่ และพี่สาว ยังคงทำนากันอยู่ ผมกับครอบครัว อาศัยอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่ง ในจังหวัดทางภาคกลาง ผมชอบขี่รถจักรยาน มาตั้งแต่เด็ก เวลาไปโรงเรียน จนผม เรียนจบ ก็ขอตังพ่อ เปิดร้านซ่อมรถจักรยาน ซึ่งอยู่เยื้องกับบ้าน ผมมีลูกค้าอยู่หลายคน รวมทั้งพวกพี่ๆ และคุณน้า ที่อยู่ในหมู่บ้าน ชีวิตบ้านนอกคอกนา จะแตกต่างจากในเมือง วันไหนว่าง หรือหยุดทำงาน ชาวบ้าน มักจะพากันปั่นจักรยานตามท้องถนน ไปตามสถานที่ต่างๆ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ผม กำลังซ่อมรถจักรยานของน้าหมูอยู่ น้าสาลี่ ได้ขี่จักรยานมา ขอผมเติมลม วันนี้ รู้สึกว่า น้าสาลี่ แกจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจ ผมได้เปรยออกมาว่า น้าสาลี่ มีอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ น้าสาลี่ ทำท่าจะร้องไห้ แกบอกว่า น้าชาย ซึ่งเป็นน้องแม่ ป่วยไม่สบายมาหลายวันแล้ว เวลานี้ พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อวาน ไปเยี่ยมมา อาการไม่ค่อยดี หมอบอกว่า ให้ทำใจ จากนั้น น้าสาลี่ ขอตัวไปที่อื่นต่อ จนบ่ายแก่ๆผมก็ซ่อมรถจักรยานของน้าหมู เสร็จพอดี ใกล้ค่ำวันนั้น หลังจากผมกินข้าวเสร็จ ผมก็ปิดร้าน ที่หลังร้าน ผมทำเป็นห้องนอนขนาดเล็ก มีบานหน้าต่าง2 บาน ไว้ระบายอากาศ พร้อมกับกางมุ้ง จัดที่นอน จนเวลา3 ทุ่ม ผมก็ลุกเดินไปปิดไฟ และเข้านอน เวลา ได้ผ่านมาจนใกล้จะตี 2จู่ๆมีคนมาเคาะประตูหน้าร้าน จนผม สะดุ้งตื่น ผมเงี่ยหูฟัง ว่าเป็นเสียงใครมาเรียก เฮ้ย ไอชีพ มาดูจักรยานให้ลุงหน่อย รถ มันยางแบน ผมถึงกับสะดุ้ง และตกใจ มันเป็นเสียงของลุงมิ่ง น้าชายของน้าสาลี่ เมื่อวานนี้ ช่วงสาย น้าสาลี่บอกว่า ลุงมิ่งน้าชายของแก ป่วย รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และแก จะขี่จักรยาน มาที่ร้านผมทำไม ดึกดื่นป่านนี้ จนเสียงเรียก ได้ดังขึ้นมาอีก ไอชีพ เปิดประตูให้ลุงหน่อย ทันใดนั้น หมาที่นอนอยู่ตรงหน้าร้าน ก็ส่งเสียงหอน จนทำให้ผม ถึงกับขนลุก และนอนนิ่ง จนเสียงของมัน ค่อยๆเงียบลง สักพัก ผมลุกขึ้นเดินไปเปิดไฟ และเดินไปตรงหน้าร้าน ผมได้พูดออกมาว่า ร้านของผม ยังปิดอยู่ครับ ลุง ไม่มีเสียงตอบรับออกมา ผม จึงเดินไปจุดธูปตรงข้างห้อง บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และปักไว้บนหิ้ง ขอพรให้ท่าน ได้มาปกปักรักษา เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากผมเปิดร้าน แม่กับพี่สาว ได้เดินมาหาที่ร้าน ผมได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ให้แม่ฟัง แม่ทำหน้าแปลกๆจนพี่สาว พูดทีเล่นทีจริงว่า ลุงมิ่ง เข้ามาเที่ยวหา และแกก็หัวเราะเยาะ จนผม ต้องเดินหนีไปเอากับข้าวที่เตรียมไว้ข้างหลัง เอาออกมากินกับข้าวสุก ที่หุงไว้ บ่ายวันนั้น น้าสาลี่ ได้ขี่รถเครื่อง มาถามหาแม่ผม ผมได้บอกแกไปว่า แม่ ไม่อยู่ ยังไม่กลับ แกบอกผมว่า น้ามิ่งตายแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืน ทำให้ผมตกใจถึงกับตะลึง จากนั้น น้าสาลี่ ก็รีบขี่รถไปวัด แสดงว่า เสียงของลุงมิ่ง ที่มาเรียกผมเมื่อคืน แกคงจะมาบอกลาผม ค่ำวันนั้น ครอบครัวผม ได้ไปงานสวดศพลุงมิ่ง ที่วัดในหมู่บ้าน จนถึงวันฌาปนกิจ ถึงแม้จะไม่อยู่ ก็ยังมาบอกลา และนี่ ก็คือ ร้านซ่อมรถจักรยาน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป